สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะคะ ขยับกล้องขยับตามนิดนึงนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ สองกล้องค่ะ โอเคค่ะ สวยงาม วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มย่างนะคะ ไส้เผือกค่ะ แนะนำเผือกก่อนนะคะ เผือกของเรานะคะก็เป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้เราทำเผือก 300 กรัมนะคะ เอาลงไปกวนกับน้ำตาลและก็กะทินิดหน่อยนะคะ ให้แห้งนะคะ ให้แห้งเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ แนะนำเผือกกันนะคะ ตอนนี้ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ ของเราก็ไปนึ่งให้สุกก่อนนะคะ วันนี้เรานึ่งข้าวเหนียวสุกนะคะ เป็นข้าวเหนียวเคี้ยวงูนะคะ 500 กรัมนะคะ แล้วก็อัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปเช่นกันค่ะ วันนี้ข้าวเหนียวของเรานุ่มมากเลยนะคะ หอมค่ะ เป็นข้าวเหนียวใหม่ อร่อยค่ะ ยิ่งไปย่างยิ่งหอมใหญ่เลยค่ะตอนนี้มาดูวิธีการห่อนะคะ เราก็ทำใบตองนะคะ สนใจการทำใบตองเข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะทำไว้ให้เรียบร้อย วันนี้เราจะห่อละ2คำนะคะ ความกว้างความยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับการห่อของเรานะคะ วันนี้เราจะกะใบตองประมาณกว้างประมาณ3ยาวก็ประมาณ 4-5 นิ้วนะคะ เอามาซ้อนกัน2แผงนะคะ กลับหัวกลับหางให้ดีนะคะดูวิธีการห่อนะคะ เอาละค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ประมาณนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ปั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งของข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ไปประมาณสักครึ่งช้อนนะคะ ห่อละ2คำนะคะ คุณผู้ชมกะดูดีๆนะคะ ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะพับค่ะ ข้างขวานะคะ ดูนะคะ พับเข้าไปให้พอดีกับข้าวเหนียวนะคะ จากนั้นข้างซ้ายก็พับเข้ามาค่ะ มันก็จะพอดีกันนะคะ จากนั้นกัดไม้กลัดค่ะ ตรงกลางหนึ่งชิ้นหนึ่งอันก่อนนะคะ จากนั้นหัวกับหาง กบเข้ามาให้พอดีกับข้าวเหนียวนะคะ ไม่กัดแทงลงและแทงขึ้นนะคะ อีกข้างก็ทำเช่นเดียวกัน ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก ง่ายมากค่ะ อันนี้ถ้าหัวหางไม่สวยเราก็อาจจะใช้กรรไกรตัดให้มันสวยงามก็ได้นะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวห่อให้ดูสักห่อนะคะ อย่างยาวไม่ยากนะคะ อันไหนใบตองมันสั้นเกินไปแล้วก็พับ2อันก็ได้นะคะ พับเป็น2ชิ้นค่ะ เอาละค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็อะไรคะ เผือกค่ะ แล้วก็ประกบข้าวเหนียวลงไปค่ะ ให้เป็นก้อนนะคะ พับข้างขวาเข้ามานะคะ ให้พอดีกับข้าวเหนียว ข้างซ้ายก็พับมาเช่นกัน 1นะคะ 2นะคะ 3 กัดไม่กัดค่ะ 3 ขั้นตอนนะคะ 3 ขั้นตอนแล้วนะคะ 3 นะคะ กัดไม่กัดตรงกลางนะคะ 4 ค่ะ กัดไม่กัดตรงหัว ตรงหัวและท้ายนะคะ นะคะ 4 นะคะ อีกอันหนึ่งก็เป็น 5 นับไปจะได้ไม่งงค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้น 1 ห่อก็จะมีกี่ขั้นตอนคะ 5 ขั้นตอน ทั้งอะไรด้วย ทั้งกัดไม่กัดด้วยกันค่ะ เพื่อให้จำง่ายนะคะ อีกสักห่อไหมคะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ อีกสักห่อนะคะ ดูใหม่นะคะ ไม่ยากนะคะ คุณผู้ชมทำกินเองนะคะ อร่อยใหม่ๆ อร่อยอร่อยค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ประกบค่ะ พับเข้ามานะคะ พอดีกับข้าวเหนียวคือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ข้างซ้ายค่ะ พับเข้ามา เป็น 2 2 นะคะ กัดไม่กัดเป็น 3 หัวท้ายเป็น 4 อีกอันหนึ่งก็เป็น 5 ทั้งกัดไม่กัดเลยค่ะ จำดีๆนะคะ เป็น 5 ขั้นตอน ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เอาละค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะห่อให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกรูปแบบหนึ่ง ก็เป็นรูปแบบของการห่อแบบสามเหลี่ยมนะคะ สวยคนละแบบนะคะ ห่อให้ดู2รูปแบบ อย่างเป็นสามเหลี่ยมนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นตวงนี้นะคะ ประมาณ3นะคะ กว้าง3 แล้วก็ยาวก็4 ถึง 5นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของการห่อ จะเอาห่อเล็กห่อใหญ่เราก็กะเอานะคะ ประมาณเอานะคะ จากนั้นเราก็ทำกรวยค่ะ เราเรียกว่ากรวย เห็นไหม ทำให้แบบแหลมๆ แล้วก็พันเข้ามา พับเข้ามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดเนี่ยค่ะ กลัด 1นะคะ เมื่อทำกรวยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปในกรวยนี้ค่ะ อัตราส่วนเท่ากันนะคะ เพราะว่า 2ห่อ 2คำเหมือนกันนะคะ ใส่ เผือกกวนเผือกลงไปค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็กดกดนิดหน่อยเพื่อให้เขาแน่นนะคะ การห่อสามเหลี่ยมมันก็ทำได้หลายแบบนะคะ คุณผู้ชม จะทำแบบกลมแบบแบนอะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เราจะทำแบบแบน แบบแบนนะคะ เราก็จะเอาด้านที่มีไม้กลัดเนี่ยนะคะ เอาไว้ด้านในค่ะ จากนั้นก็พับลงมาค่ะ อย่างนี้จะเป็นสามเหลี่ยม ถ้าข้างๆไม่สวยก็เก็บนิดหน่อย ได้ หรือว่าตัดออกก็ได้ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมนะคะ จากนั้นเราก็จะกลัดไม้กลัดค่ะ 1 ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้เราเรียกว่าห่อแบบสามเหลี่ยม น่ารักไหมคะ เยอะๆก็น่ารักดีนะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ ห่ออีกสักห่อนะคะ ห่อให้ดูอีกสักห่อนึง นะคะ สามเหลี่ยมนี้ก็ไม่ยากนะคะ แต่จะยากตรงทำกรวยค่ะ นะคะ เพราะกรวยเราต้องทำให้แหลม นะคะ ไม่ยากค่ะ ทำให้ดูแล้วนะคะ ลองห่อดูนะคะ วันนี้เราจะมาเน้นการห่อนะคะ ส่วนอัตราส่วนเราจะใส่ไว้หรือว่าเข้าไปดูได้นะคะ การทำเผือก การทำข้าวเหนียวนะคะ ไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ พับลงมานะคะ ทำให้พอดีกับข้าวเหนียวค่ะ พับลงมานะคะ เราก็จะได้สามเหลี่ยม เป็นลักษณะอย่างนี้ กลัดไม่กลัดค่ะ ถ้าเรากลัวมันจะสั้นเกินไปนะคะ เราก็ตัดใบตองให้ยาวนิดก็ได้ สำหรับการคนห่อที่ห่อยังไม่เป็น มันก็จะแบบต้องใช้อุปกรณ์กว้างนิดนึงนะคะ เป็นยังไงคะ ห่อให้ดูแล้วนะคะ สวยไหมคะ สามเหลี่ยมก็สวยแบบหนึ่งนะคะ คนละรูปแบบ แล้วก็แบบยาวนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่ง โชว์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะห่อให้ดูอีกสักห่อหนึ่งนะคะ ทำให้ดูอีกสักห่อหนึ่งนะคะ เพื่อความรวดเร็ว เวลาทำกรวยค่ะ นะคะ ยากตรงกรวยนิดนึง ใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ใส่เผือกค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไป กดนิดหน่อยค่ะ กดนิดหน่อยเพื่อให้ข้าวเหนียวเขาแบบมัดตัว เวลาย่างแล้วจะได้เหนียวหนึบอร่อยค่ะ พับลงมาค่ะ พับกดลงมาให้พอดีกับข้าวเหนียวนะคะ ส่วนที่มันเหลือข้างๆเนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปบ้าง เราก็อาจจะเอากรรไกรตัดตกแต่งให้สวยงามได้นะคะ กัดไม่กัดนะคะ อันนี้มันแหลมออกมาแล้วก็อาจจะเอา กรรไกรแต่งให้ใบตองก็สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะคุณผู้ชม สำหรับการห่อในวันนี้นะคะข้าวต้มย่างนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะวิธีการห่อค่ะเน้นวิธีการห่อนะคะมีให้ดู2รูปแบบนะคะคุณผู้ชมก็เลือกเอาหรือว่าเราอยากจะทำ2รูปแบบก็ได้หรือใครอยากจะทำกลมๆรูปแบบอื่นอะไรก็ได้ ก็สร้างสรรค์ขึ้นนะคะให้มันดูเป็นข้าวต้มย่างแต่ในโบราณจริงๆนะคะเรามักจะห่อแบบสามเหลี่ยมค่ะ ฉบับดั้งเดิมนะคะที่บ้านเรานะคะที่อื่นเราไม่รู้ว่าเขาห่อกันยังไงนะคะต่อมามันก็จะพัฒนาเป็น กลมๆยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปตาม ที่ผู้ทำจะสร้างสรรค์หรือว่าใจปรารถนานะคะ ใจปรารถนาจะสร้างสรรค์ยังไงก็ได้ให้ดูแต่ว่ารูปแบบหลักการของการทำดั้งเดิมนะเราต้องเรียนรู้ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาดูข้าวต้มย่างนะคะจากนั้นห่ออย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปย่างค่ะย่างก็ไม่ยากนะคะมาดูที่ย่างสุกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ เห็นไหมคะ ย่างสุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แกะให้ดูหนึ่งห่อนะคะเพื่อให้รู้ว่าเป็นข้าวต้มย่างจะหอมละมุนเกรียมๆนิดๆนะคะ จะอร่อยมากค่ะเคี้ยวแล้วกรุบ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 นะคะกินต้องไปด้วยกันนะคะเผือกกับข้าวเหนียววิธีการกินต้องกินให้เป็นนะคะ <laughs> นี่ค่ะนี่แบบยาวนะคะ น่ารักไหมคะ ข้าวต้มย่างนะคะหอมค่ะ เนียนนุ่มหอมหวานมันนะคะแล้วก็ใส่หอมไปด้วยค่ะ <laughs> ขนมแบบโบราณเนี่ยมันจะแบบไทยๆเนี่ยจะต้องมีรสหวานมันหอมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้มาดูแบบสามเหลี่ยมบ้างไหมน่ารักไหมคะห่อละ2คำนะคะ กัดนะคะเวลากัดต้องกัดตรงกลางนะคะเพื่อจะได้เห็นอะไรค่ะที่จะได้ดูที่จะได้กินเผือกกับข้าวเหนียวพร้อมกันค่ะกินต้องกินให้เป็นนะคะ ลองกินดูนะคะวิธีการกินเนี่ยเราต้องกินให้เป็นค่ะว่ากินยังไงถึงจะอร่อย บางคนชอบลอกแต่ข้าวเหนียวกินก่อนแล้วมากินเผือกทีหลัง มันก็อร่อยไปอีกแบบแต่ความละมุนเนี่ยกับการเคี้ยวกับเผือกกับข้าวเหนียวไปด้วยกันเนี่ยมันละมุนคนละแบบนะคะลองเปรียบเทียบดูนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะสามเหลี่ยมนะคะอันนี้ก็ให้1ท่านนะคะ อย่ากินมากนะคะข้าวเหนียวค่ะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะแล้วพบกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปใส่บาตรนะคะ <laughs> ไปใส่บาตรด้วยกันนะคะ <laughs> โชว์ค่ะ โชว์นะคะ โชว์อันนี้บ้างค่ะแบบยาวบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ข้าวต้มย่างนะคะ ไส้เผือกค่ะ